สวัสดีค่ะ มาพบกับปออีกแล้วนะคะ วันนี้ปออยู่กับเจ้าไทรทันสี่ประตูของเรา ซึ่งคันนี้ปอบอกก่อนเลยว่าแต่งแบบแนวออฟโรดสายลุยต้องจัดละค่ะคันนี้ อยากรู้ว่าแต่งอะไรบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย ข้างหน้าปอแถมเป็นนี่ค่ะโลโก้ไทรทันสปอร์ตแบบนี้ เพิ่มความลงตัวยิ่งขึ้น เพราะว่าตัดกับตัวรถ แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่มความดุในกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็ตัวครอบไฟหน้าค่ะ แล้วก็ครอบตัว C แบบนี้นะใส่เป็นเซ็ตดำแบบนี้เลยค่ะ จะได้ดูลุยๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็อ่านี่ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นครอบไฟตัดหมอกก็เป็นสีดำเงาเหมือนกัน ซึ่งตัวเซตนี้นะคะ มันจะทำให้รถดูลุยได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ สายลุยนะคะ ต้องไม่พลาดกับนี่ค่ะ ใส่คิ้วล้อแบบหมุดแบบนี้เพิ่มความเท่เข้าไปอีกค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เบ้ากันรอยเป็นสีดำโลโก้ไทรทันสีแดงแบบนี้เท่ๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วยทั้ง สี่ ประตูเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ โอ้โห ด้านหลังปอบอกกันเลยว่ามันแบบออฟโรดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใส่กันชนท้ายเหล็กเท่ๆแบบนี้มาให้ด้วย แล้วก็นี่ค่ะ ครอบไฟท้ายเท่ๆก็ใส่มาให้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ด้านบนค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นปอใส่เป็น roll bar เหล็กสายออฟโรดต้องจัดแบบนี้เลยค่ะ แล้วถ้าอยากรู้ว่าโปรโมชั่นเป็นยังไงตามมาดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาในส่วนของโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นคันนี้แต่งลุยๆแบบนี้ ดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปอให้นานถึง หก ปีเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นค่ะ โปรโมชั่นชุดแต่งเต็ม พร้อมกับช่วยผ่อนนาน สิบ เดือน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube แล้วก็หรือจะทักหาปอส่วนตัวก็ได้ เดี๋ยวปอจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ที่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอ แล้วก็ทีมงานของรุ่งเจริญเราทุกคนกันด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวปอขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ